สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันยามมื้อแลงแดดอ่อนๆนะครับพี่น้อง นะครับ ว่างจากธุระปะปังก็เลยเจียดเวลามาจักหน่อย มื้อวานไปโพอยู่แถวคำตากล้า ไปโพอยู่เซกาฮะ โพหลายหม่อง มื้อนี้โพอยู่นี่ <laughs> นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหมากพริกถุง พริกกระสอบก็ว่าได้นะครับ ซึ่งยายแก้วแฟมิลี่เพิ่นเป็นผู้ปลูกนะครับ การปลูกพริกในกระสอบนะครับ พี่น้อง มีข้อดีจังได๋ก็คือ หนึ่งละ เฮาสามารถควบคุมวัชพืชได้ ควบคุมน้ำ ควบคุมปุ๋ยได้ หมายความว่าเมื่อเฮาใส่ปุ๋ยลงไปนะครับพี่น้อง มันจะบ่ได้กระจายไปทางอื่นนะครับ มันจะอยู่ในกระสอบเนี่ยนะครับ หญ้าขึ้นหญ้าขึ้น เฮาก็สามารถดูแลได้ง่ายๆนะครับ นี่คือความสะดวกนะครับ ถ้าเฮาลงพื้นนะครับ โอกาสที่จะเกิดโรคเกิดราก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เฮาสามารถควบคุมได้เนี่ยครับ เพราะว่าดินมันมีจำกัดอยู่ในกระสอบ แต่การปลูกพืชลักษณะนี้ก็จะมีข้อจำกัดก็คือหม่องหากินมันน้อย ฉะนั้นพี่น้องต้องมีปุ๋ยที่น่าจะเพียงพอ มีปุ๋ยที่เพียงพอนะครับ คือได้เติมปุ๋ยอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง ปุ๋ยที่เติมก็ ถ้าพี่น้องมีปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ เฮาก็ใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คือดินที่เฮาจะเอามาปลูก เฮาต้องปรุงก่อนเด้พี่น้องนะครับ ปรุงดินปลูกก็จะผสมดินปลูกให้ได้ที่นะครับ ซึ่งของยายแก้วที่เพิ่นผสมก็มี หลักๆก็มีหน้าดิน นี่ครับพี่น้อง หน้าดินนี่ นี่หน้าดินนะ ดินโพนนี่แหละนะครับ ได้มาจากไฮ่นานี่ แล้วก็มีปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่เพิ่นหมักไว้นะครับ ปุ๋ยหมักจากมูลวัว มูลไก่ ใบไม้ผุนะครับ ผสมใส่กันเรียบร้อยนะครับ ฉีดน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อย จนกระทั่งว่าดินนั่นเหมาะที่จะปลูกก็จะมากรอกใส่กระสอบ กล้าเบี้ยพริกไว้เลยล่ะก็หลังจากเบี้ยพริก หรือต้นกล้ามันพอปลูกแล้วเราก็เอามาลงนะครับ นี่สังเกตพี่น้องปลูกเมื่อต้นเดือนกุมภานะครับ ก็อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ เป็นหมากพริก หมากพริกนี่แหละ พริกใส่ตำบักหุ่งเฮานี่แหละ อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ งามเลยนี่นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ พี่น้อง ปลูกไปปลูกมา โอ้ย หม่องนี่ส่งไปแต่น้ำถ้วยไปโจมไปไว้หม่องใหม่ หม่องนี่แดดแฮงไปโจมไปไว้หม่องหั้นหม่องนี้ คือย้ายได้ตลอดนะพี่น้องนะครับ ย้ายได้ตลอดนะครับ หม่องนี้บ่คัก ส่งแมงหลายไปย้ายหนีจากแมง ให้มันเฮ็ดโจมปมอยู่นี่ ย้ายหนีจากมัน อย่าให้มันได้กิน นี่มันสะดวกจังซี่ แต่ถ้าหากเฮาปลูกใส่หลุมกับพื้นดินเลยนี่ คันส่งสีน้ำท่วมเนี่ย ขุดหนีไปปลูกหม่องใหม่นี่ โอกาสตายหลาย <laughs> นะครับ พี่น้อง แต่แบบนี้สะดวกแน่ๆๆ พี่น้องนี่ หม่องนี้บ่เข้าท่าโจมหนี นี่สะดวกนะครับ แต่ว่าถุงที่ปลูกจะต้องเป็นถุงที่มีความเหนียวแล้วก็ทนทานจักหน่อยนะครับ อาจารย์สักถุงเคยบอกว่าเป็นถุงปลูกอิหยังก่อนล่ะ ถุงแสนดีว่าซั่นนะครับ พี่น้องนะครับ จักหน่อยครับ มีน้ำ มีปุ๋ย น้ำปุ๋ยหยัง เฮาก็ผสมใส่โอ่งสิ ตักหดน้ำมาพร้อมปุ๋ย ปุ๋ยมาพร้อมน้ำ เฮาก็เคี่ยวสินะครับ นี่นะครับ งามเลย หมากพริกในกระสอบนะครับ พี่น้อง เอ้า ผู้ใดสิปลูกกินปลูกใช้ในครัวเรือน คันบ่หลวงบ่หลายอีหลีกะ นี่ แนะนำเลย พริกในกระสอบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เขียวปื้อๆ แล้วของยายแก้ว ตักน้ำอยู่หนองพุ้นเลยขึ้นมาหดนะครับ เอาลองเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นใบไม้ผุที่เพิ่นเอามาใส่ผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เป็นใบฉำฉานะครับพี่น้องนะครับ ดินนี่นะครับ หลังจากปลูกไปแล้ว คันถ้าเฮาปลูกเป็นพืชผักล้มลุกธรรมดาก็สามารถเอาไปปลูกได้อีกรอบสองรอบสามเด้อ เอาลงมาปรุงอีกเล็กน้อย มันอาจจะจืดๆจักหน่อย เอาลงมาปรุง แต่แนะนำให้มีปูนขาวฆ่าเชื้อจักหน่อย ถ้าจะปลูกรอบสองรอบสาม รอบแรกนี่บ่ได้ใส่ปูนขาว พู้นยายแก้วโจมยังไม่อีก อ่ะ พาไปเบิ่งดูบัดนี้ อ๋อ มันปลูกใส่กระสอบแล้วมันงามก็เลย เดี๋ยวก็ใส่กระถาง เดี๋ยวก็ใส่อันนั้น อีหยังอันนั้น โจมไปยังอัน
มาให้ปลากิน
โอ้ อีหยัง ปุ๋ยหมัก
อันนั้น เฟืองเน่า
โอ้ เฟืองหมัก เฟืองเน่า เฟืองหมักกับมูลงัว ไปเดี๋ยวมาให้ปลากินบ่นะ มันสิกินบ่ล่ะ
กิน
ปลาหยังปลาเจ้า
ปลาทับทิม ปลานิลน้อย
ปลาทับทิม ปลานิลน้อย ปลาดุกแน่
ปลาดุกแน่ ปลาตะเพียนแน่ ปนกันไป
ฮะ เกษตรผสมผสาน มื้อนี้ตั้งใจพามาเบิ่งบักพริกกระสอบนี่ละเนี่ย งามเลยพี่น้องนะครับ
บ่ได้เกลือ มื้อนี้มีโอกาสก็ไม่เกลือ
ผู้ใดอยากเฮ็ดเลียนแบบก็ยายแก้วว่าบ่สงวนลิขสิทธิ์ ปลูกได้เลย ปลูกพริกใส่กระสอบ บ่ว่าแต่พริก พืชอื่นก็ปลูกได้ นอกจากใส่กระสอบ ใส่กระบะ ใส่กระถาง ใส่หยังก็ได้ แต่สะดวกง่ายนะก็ใส่กระสอบนี่ละง่ายดี โจมไปโจมมาได้เลย แต่ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ระวังที่สุด อันตรายที่สุด เมื่อมันเป็นหมากดกซ้ำซะแล้ว หลับโกนทวนทวนเนี่ย มื้อดีอาจจะมาโจมไปสอบหนึ่งสองสอบ <laughs> เนี่ยอยู่ใกล้ทางนี่ เอารถมาจอดไปนี่ เก็บขึ้น เก็บขึ้น <laughs> เพราะมันเอาไปง่าย เก็บไปตั้งไว้หน้าบ้านกินเซ้ยเจ้าของอยู่พุ้น บ่ได้ปลูกยาก อันนี้ก็ระวังอันตราย อันตรายกว่าโรคลง อันตรายกว่าแมงลงมาเถอะ ก็คือคนโจมขึ้นรถ <laughs> อันตราย <laughs> เนี่ย อย่าว่าเด้อล่ะ เฮ็ดคลิปไปแล้วมื้ออื่นมาหาย <laughs> นะครับ อ่ะ ค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ คุยกับพี่กับน้องเล่นต่างพ้อกัน รู้สึกว่าสีกล้องมันจะจัดจังหน่อยพี่น้อง หน้าแดงจึ้งครึ่งอยู่ปานเมาเหล้าโลด <laughs> นะ พุ่น เอายายแก้ว ปลูกลูกเดียวปลูกนะ ห้าม ยั่งก็กิน บ่ยั่งก็บ่กิน จะไม่ยังเนี่ย เอาเดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง นี่แปลงนี่เพิ่นตากดินว่าซั่น ฆ่าเชื้อ เพราะว่าสิปลูกรอบสามแล้วว่าซั่นเด้ พุ้นน่ะผัก จักมันผักอีหยังแหน่ อันนี้เพิ่นว่าผักคะน้า แต่เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นคะน้าพี่น้อง จักมันมีผักอีหยัง กะหล่ำดาว กะหล่ำเดือนอีหยังล่ะ กะหล่ำอีหยัง เดี๋ยวมันเป็นหมากจังเบิ่งพี่น้อง นี่ อันดอกหญ้านี่เป็นหยังคือปล่อยมันหกแท้นั่น สิให้หมากมันหล่นขึ้นมาแล้วเกี่ยวให้งัวซั่นยายแก้วว่า ก็เลยบ่ตัดออก หญ้าขจรจบ คันแม่นว่าหญ้าขจรจบแม่ใหญ่บ่ฮู้ คันว่าหญ้าพันธุ์หญ้าคอมมิวนิสต์ว่าซั่น ฮู้ดี อันเดียวกันพี่น้อง นะครับ อ่ะพี่ โอ้ มะเขือเทศเพิ่นเป็นหมากแล้วตัวนี้ เอาสิได้ใส่ตำบักหุ่งแล้วตัวนี้ มะเขือเทศนี่ โอ้ สีกล้องนี่มันฝืนธรรมชาติแท้เนาะ เขียวกับเขียวบ่คือฮะนี่ นี่พี่น้องเป็นหมากละ มะเขือเทศนะครับ อ่ะ อู้ ดอกไม้ทั้งหน้า อันนี้ผักหอม จักหอมเลย หอมแบ่งหอมหยังปนกันไป สุดแล้วก็คือถ้าปรุงดินได้ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ได้แล้วอาหารแลง ตำบักหุ่งพี่น้องมื้อแลงนี่ ตำบักหุ่งปิ้งปลา ปลาก็ยังอยู่ในนี่อยู่ มันได้ยินว่าปิ้งมันไปแล้วบ่ อ่ะ นอนนาพี่น้อง นอนนา ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ชีวิตคนนอนนาเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาใหญ่เฮา บุ่มบุ่มนี่พี่ ยามคืนว่าเป็นควายน้อยโตน มันตัวใหญ่ อ้าว มีหยังอีกพุ้นน่ะ ยายแก้วว่าปลูกบักพริกแล้วมันได้ผลว่าซั่น บักพริกกระสอบ กอกอย่างใหญ่เลย เพิ่นว่าเลี้ยงสายไล่อยู่พุ่น อันนี้สิปลูกหยังนี่ ฮะ ปลูกแล้ว เอามาปลูกไว้เถอะ แม่นอยู่ป่วยสวย อ้าว ยายแก้วปลูกแล้วพี่น้อง บักพริกว่าซั่น พริกกระสอบ เพิ่นเห็นอัน เพิ่นเห็นตัวนั้นมันงาม เริ่มดอกแล้วหั่น ใส่เลยพี่ กอกถุงอย่างดี ปรุงดินเรียบร้อยแล้วก็กอก กอก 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 ปลูกเลย ให้มันกากซากอยู่นี่ว่าซั่นเด้ กินหยังแต้ว อ่ะ นี่ละ เพื่อนแก้เหงากันนะ น้องมะขามว่าซั่น ซื้อมะขาม เนาะเหมียว เนาะเหมียว สามสี พรานหนูขนาดพี่น้องนี่ ขนหนูเข้ามาในเฮือนว่าซั่น วุ่นวันวุ่นวันเก่ง อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากไก่ที่ตด <laughs> ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง แล้วก็ฝากช่องยายแก้วแฟมิลี่นู่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพุ่น เจ้าตัวมันกำลังหาบน้ำหดทวนทวนอยู่พุ่น สองเฒ่าโสตายอยู่กลางทุ่งเลย เข้าบ้านบ่ได้ <laughs> เข้าบ้านท้องแห้งอยู่ทุ่งพี้ละ อ่ะ มาจบอยู่ที่ดอกรักบานหลังฝน อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ แรกๆ ทรงมีสาระอยู่ หลังๆ มันเริ่มลาย